สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตา ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม ของผู้ที่เกิดราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม สิงหาคมถึง สิบสอง กันยายน การทำนายดวงแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันด้วย อาจารย์มีดวงรายวันทำนายทุกวันเลยค่ะ ใครที่สนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ตำแหน่งตนุนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Swords นะ ก็ต้องบอกอยู่ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงเดือนพฤษภานี้ยังอยู่ในช่วงภาวะที่แบบเหมือนค่อนข้างน่าอึดอัดอยู่นะ ถ้าหากว่ายังทำงานยังยังมีอาชีพอยู่เนี่ยอาจารย์ก็มองว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็อาจจะมีหลายคนเลยทีเดียวที่เขาอาจจะเหมือนแบบว่า เหมือน อาจจะปล่อยให้คุณแบบสมัครใจลาออกเองนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเขาให้หยุดแล้วก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าคือ leave without pay อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คราวนี้ตัวคุณเองก็เหมือนยังไม่ค่อยกล้าที่จะออกไปประจนภัย หรือว่ายังไม่กล้าที่จะออกไปหางานที่อื่นนะคะนะคุณยังคงมีความกลัวแล้วก็วิตกกังวลกับสถานการณ์อยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess เรื่องนี้ก็ทำให้คุณหงุดหงิด แล้วก็รู้สึกแบบว่าสับสนอยู่พอสมควรนะคะ คุณยังหาคำตอบในเรื่องของเงินทองทองไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่าทางบริษัทนะคะ หรือว่าทางลูกค้าเนี่ยให้คำมั่นสัญญาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของแบบรายได้เงินทองอะไรพวกนี้ไว้เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าเดือนพฤษภาเนี่ยก็ยังอาจจะต้องอยากจะต้องเป็นยังยังเป็นช่วงที่ต้องรอคอยไปก่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้ เอออยากที่จะหางานใหม่นะคะ หรือว่าหาช่องทางรายได้อื่นๆนะคะ แต่ว่าอาจารย์มองว่าคุณเองก็อาจจะยังหาอาชีพใหม่อันนี้อะไรอะไรยังไม่ได้นะ ยกเว้นแต่ว่าคุณบางคนเนี่ยที่มีอาชีพเหมือนเป็นเออเป็นหมอดูหรือว่าเคยมีวิชาพวกนี้อยู่แล้วนะ ก็อาจจะหยิบจับเอาวิชาเหล่านี้นะคะ ขึ้นมาหารายได้อีกทางหนึ่งก็ได้ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ Six of Swords นะเอ่อ ก็ตามสไตล์แหละค่ะ ช่วงนี้ก็ยังห่างๆกับสังคมเพื่อนฝูงครอบครัวคนใกล้ชิดอยู่นะคะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้พบปะเจอเจอกับใครมากนักนะ แต่ว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสารก็ยังคงไม่ขาดนะ ยังคงมีติดต่อกันทางออนไลน์อะไรพวกนี้อยู่นะ อาจจะกับเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็จะมีเรื่องของการแบบวางแผนกันล่วงหน้าแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของการแบบเออหมดโควิดนี้แล้วเราจะไปเที่ยวไหนกันดีไป ไปพักผ่อนที่ไหนกันดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการวางแผนเดินทางขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon นะ กิจกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องห้องหอ ช่วงนี้นะอาจารย์มองว่า คุณอาจจะยังไม่ได้คำตอบอะไรนะใครที่ตัดสินใจว่าอยากจะซื้อบ้านซื้อช่องอาจารย์มองว่าคุณควรเลื่อนไปก่อนดีกว่าเพราะว่าคนที่เข้ามาเสนอขายหรือว่าบ้านช่องห้องหอที่ดินหรือว่ารถลาก็ตามเนี่ยถ้าที่คุณกำลังจะไปซื้อเนี่ยคุณอาจจะ มีเกณฑ์ที่จะถูกแบบถูกย้อมแมวหรือถูกหลอกอะไรพวกนี้ได้ง่ายนะคะ หรือไม่อีกทีหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณกำลังจะซื้ออาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยดีตามติดมาด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นบ้านที่มีประวัติหรือเปล่า นะนอกจากนี้นะคะภายในที่อยู่อาศัยของคุณรถลาของคุณอาจจะเกิดเรื่องแบบเหมือนมีอะไรแบบลึกลับแปลกๆนะอยู่บ้านคนเดียวแต่ว่าเหมือนมีใครจ้องมองเราอะไรประมาณนี้นะชวนขนหัวลุกอยู่เหมือนกัน <laughs> นะคะก็ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจจริงๆช่วงนี้ก็ทำบุญบ้านสักนิดนึงก็น่าจะดีเนาะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ Two of Wands นะคะตามไพ่นะคะรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าลูกน้องบริวารของคุณเนี่ยช่วงนี้ดูเขาเหมือนจะยึกเยือกยักไม่กล้าทำอะไรนะคะนะแล้วบางทีบางคนก็อาจจะแบบเหมือนกับลูกๆหลานๆอาจจะหนีออกจากบ้านไปเที่ยวหรือว่าอาจจะไปแอบทำอะไรลับหลังคุณอะไรประมาณนี้อาจจะมีอะไรที่แบบอยากจะปรึกษาคุณแหละแต่เขาก็ไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ Nine of Pentacles เอ่ออาจารย์มองว่าถ้าเป็นเรื่องของอุปสรรคอะไรพวกนี้นะอาจจะเกิดขึ้นจากความลังเลนะคะความคิดเยอะความวางความแบบเจ้าวางแผนนะของคุณเองนะมันมันเลยทำให้แบบว่าอะไรอะไรมันก็ยังไม่คืบหน้าสักที ต่อมานะคะไพ่ในภพปัตตนินะคะคุณได้ King of Chalice นะคะ King of Cups นั่นแหละนะคะเอ่อสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสว่าจะมีคนมาชอบคุณอยู่เหมือนกันนะเออเขาน่าจะเป็นมีลักษณะแบบบุคลิกแบบเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าเป็นคนแบบเงียบเงียบเคร่งขรึมนิดนึงนะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะของคนที่แบบค่อนข้างขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงความรู้สึกอะไรออกมานะคะถ้าหากว่าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะแฟนคุณช่วงนี้เขาก็แม้ว่าจะอาจจะไม่มีปากไม่มีเสียงหรือว่าไม่ค่อยพูดจาอะไรกับคุณมากนักแต่ว่าเรื่องของความรักความความเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าเขาก็ยังยังดีกับคุณอยู่นะมีอะไรก็ปรึกษาได้พึ่งพาทางใจกันได้ สำหรับคู่ไหนที่สำหรับคนที่สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคนคุยอยู่นะคะนะไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าเออจริงๆแล้วคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่นิสัยน่ารักคนหนึ่งเลยทีเดียวนะนะเออช่วงนี้มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเขาคุยกับเขาแบบแบ่งปันในเรื่องของแบบความทุกข์ใจอะไรกันอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าก็น่าจะโอเคอยู่ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ Three of Pentacles นะ มีโอกาสที่ชาวราศีสิงห์นะคะอาจจะได้ เอ่อเหมือนเขาเรียกว่าเป็นส่วนแบ่งมรดกนะคะหรือว่าสมบัติอะไรบางอย่างมาเช่นเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะอาจจะมีคนแบบชี้ช่องทางทำมาหากินเพิ่มให้คุณได้ด้วยนะแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นงานหรือเป็นรายได้ที่คุณอาจจะต้องแบบอาจจะต้องแบบลงมือลงแรงอาจจะต้องเสียเหงื่อสักนิดนึงหรือว่าใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะทางอ่ะนะคะในการทำในการสร้างขึ้นมา นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวราศีสิงห์อาจารย์มองว่าอย่าพยายามอย่านั่งอยู่ในท่าเดียวนานเกินไป หรือว่าใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งนานเกินไปนะคะนะหัดขึ้นลุกขึ้นมายืดเหยียดบ้างนะมันจะเส้นจะได้ไม่ยึดไม่ตึง แล้วก็จะไม่แบบเออไม่เกิดอาการแบบปวดแขนปวดขาปวดคออะไรแบบนี้ ต่อมานะคะเอ่อ Nine of Pentacles นะคะไพ่ใบนี้จะเป็นภพสุภะนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าเอ่อถ้าหากว่าคุณกำลัง หา ที่ปรึกษานะคะ อันนี้จริงๆคุณสามารถที่จะคุยกับผู้ใหญ่หรือเจ้านายได้นะ คือคุยได้ในทำนองที่เรียกว่าเหมือนแบบแบ่งแบ่งเบาทุกข์สุขกัน หรือว่าพยายามที่จะแบบหาช่องทางหาที่พึ่งอะไรประมาณนี้นะ ผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะเหมือนกับเป็นที่พึ่งให้คุณได้นะคะ เอ่อโอเคต่อมานะไพ่ในภพกรรมะนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะไพ่ The Hangman นะคะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยคุณตอนนี้อยู่ในภาวะที่เรียกว่าคุณน่าจะอึดอัดมากเลยทีเดียวล่ะนะคะ คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่ก็ต้องอดทนอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงที่แบบว่าช่วงวัดใจวัดความอดทนกันเลยทีเดียวนะผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าเจ้านายนะคะ ก็มีโอกาสว่าอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการทดสอบความอดทนของคุณเข้าไปอีกด้วยนะคะ นะซึ่งตอนนี้คุณก็ดูท่าทางว่าคุณยังไม่มีความกล้า หรือว่ายังไม่มีช่องทางที่คุณจะออกไปลาออกไปทำงานที่อื่น หรือว่าต่อให้แบบออกมาคุณก็อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยคุณก็ไม่กล้าออกมาอยู่ดี เพราะว่าเรื่องของรายจ่ายรายรับอะไรพวกนี้คุณก็ยังไม่โอเคนักอะค่ะนะก็อดทนไว้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะ คุณได้ Three of Swords มีโอกาสเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนได้เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์โชคลาภนะต้องระวังให้ดี การทะเลาะเบาะแว้งครั้งนี้อาจจะทำให้คุณทั้งคู่นะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือแบบประมาณเลิกคบกันไปเลย แตกหักกันไปเลย ไม่หันมามองหน้าไม่เผาผีอะไรกันอีกเลยเนี่ย อืม ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Nine Nine of Chalice หรือ Nine of Cups เนี่ยนะกำลังบอกว่าเดี๋ยวช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ อาจารย์มองว่า เอ่อไพ่เก้าถ้วย น่าจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลืออะไรคุณบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง หรือว่าเรื่องของแบบความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีคนเอาแบบเอาขนมเอาของฝากเอาอาหารมาให้อะไรประมาณนี้นะคะ แม้ว่าคุณจะแบบว่าเออไม่ค่อยมีเงินทอง แต่ก็จะได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างดีนะ แต่อาจารย์มองว่าเดือนเดือนพฤษภาอาจจะต้องเป็นเดือนที่อดทนมากนิดนึงนะ เดี๋ยวมิถุนาเนี่ยความอาจารย์มองว่าความช่วยเหลือเนี่ยน่าจะกำลังมาแล้วนะ โดยรวมๆนะคะไพ่ใบสรุปนะคะ Four of Cups เนี่ยคุณดูเหมือนแบบช่วงนี้คือชีวิตยังขยับไปข้างขยับไปทางไหนเลยไม่ค่อยได้นะคะ ที่มีงานทำอยู่ก็ทำไปด้วยความอึดอัดนะคะ ส่วนคนที่ว่างงานนะคะ ก็แบบอยู่ด้วยสภาวะที่แบบไม่รู้จะกระดิกกระเดี้ยตัวไปทำอะไรดีเพราะตอนนี้มันก็ดูตันไปหมด แล้วก็อารมณ์คุณก็แบบเหมือนกับเขาเรียกว่ามันมันเบื่อด้วยมันผสมความท้อด้วยอะไรประมาณนี้นะวันๆส่วนใหญ่ก็อยู่แต่บ้านนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน นะทีนี้ระวังเรื่องของน้ำหนักตัวกับเรื่องของอาหารการกินไว้นิดนึงก็แล้วกันนะคะอย่าอย่าปล่อยให้น้ำหนักตัวมันมันเยอะเกินไปนะคะพวกอาหารที่มันแบบของหวานไขมันก็พยายามลดไว้นิดนึงนะคะ ก็โอเคนะคะจบไปแล้วนะสำหรับดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สู้ๆนะคะทุกคนใครสนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย